พบกับช่องน้ำปันนี้นะวันนี้น้ำปันจะมารีวิว ถ้านรกกับสวรรค์นะแล้วก็มาสอนทำด้วยนะเริ่มจากนรกกันเลยนี่ เป็นน้ำแบบโอ้โห สวยมากเลยอะแบบ โอ้โหคือน่ากลัวปะน้ำปั่นว่าน่ากลัวมากๆเลยอะ สีแดงอะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีอะไรต่างๆเพียบหมดเลยดูสิสวยปะ เอออย่างนี้เนาะ อุ้ยเห็นปะไฟร้อนแล้วอุเลยอะอุ้ยตายแล้ว ไม่แน่อุ้ยนั่น พี่น้องๆน้ำปั่นจำได้ว่าน้ำปั่นทิ้งคุณตาไว้ในนี้นะคะ ก็คือคุณตาทำบาปนะก็ เลยทิ้งนะคะน้ำปั่นก็จะหาคุณตาให้ได้นั่นไงคุณตา คุณตาคะ คุณตามาอยู่อะไรตรงนี้คะเนี่ย คุณตานะคะทำบาปเนาะ ดูดิโคตรหลอนน่ะ แบบว่าหลอนมากแบบไม่น่าทำแบบนี้เลยอะ น่ากลัว โอเค พาไปดูสวรรค์นะคะ ไปดูสวรรค์กันเลย โอเคค่ะน้องๆตอนนี้เรามาสวรรค์เรียบร้อยนี่ก็คือทางไปสวรรค์นั่นเองนะ ก็ต้องมีจุดคัดกรองด้วยนะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ เดี๋ยวน้ำปั่นจะลองขึ้นไปให้น้องๆดูนะ ไปกันเลยนี่ ก็คือแบบว่าสูงมากเลยเนาะ เออ เดี๋ยวนี่จะให้ดูข้างหน้านะจ๊ะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เออคือมันสูงมากๆ ไม่รู้กี่ขั้นนะเนี่ย แต่คือเดินเมื่อยเลยอะเออเอาจริงแล้วเดินเมื่อยมากๆ มากๆ มากๆ นี่ก็จะเป็นของทางสวรรค์นะจ๊ะก็จะมีแบบว่าเป็นที่นอนมีอะไรต่างๆที่ตรงที่เต้นจะเต้นอะไรก็ได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะคือเราจะมาเป็นแบบว่าเป็นยม เป็นนางฟ้าเป็นนางฟ้านะคะ เราสมัครเป็นนางฟ้าแล้วเนาะ เมื่อกี้นะคะ ตอนแรกเราสมัครเป็นยมทูตคราวนี้เราสมัครเป็นนางฟ้าสุดสวยนะจ๊ะเป็นแบบว่ามารับคนนั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ